สวัสดีค่ะ ชื่อฟ้านะคะฟ้าเนี่ยมีปัญหาเรื่องรูปกรามทั้งสองข้างไม่เท่ากันค่ะ เลยเวลาแบบไปถ่ายแบบหรือถ่ายงานเนี่ยทำให้รู้สึกว่าไม่มั่นใจในหน้าตัวเองค่ะ วันนี้นะคะก็เลยมาปรึกษาคุณหมอที่ Celebrity Clinic ค่ะ ก็คุณหมอก็ได้ให้คำแนะนำนะคะ ให้เป็นฉีดลดกรามค่ะ ค่ะก็ตอนที่ฉีดนะคะ ก็จะมีพี่พยาบาลเนี่ยคอยประคบน้ำแข็งที่หน้าให้นะคะ เลยเวลาฉีดเนี่ยแทบจะไม่รู้สึกอะไรเลยค่ะ และเราเนี่ยจะเห็นผลนะคะหลังจาก 1-2 เดือนค่ะ ค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะก็ได้ฉีดวิตามินสูตรแวมไพร์ไปด้วยค่ะ ซึ่งสูตรนี้นะคะจะช่วยในเรื่องผิวกระจ่างใส แล้วก็เสริมภูมิคุ้มกันด้วยค่ะ ใครที่สนใจก็สามารถมาติดต่อสอบถามได้ที่ Celebrity Clinic ได้เลยนะคะ ตรงนี้ตรงนี้